เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 จ่าเอก ยศสิงห์ เหลี่ยมเลิศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามการบริหารจัดการ และระบบสาธารณูปโภค ภายในนิคม พร้อมกำชับให้ผู้ประกอบการร่วมมือกับท้องถิ่น ดูแลสิ่งแวดล้อม และจ้างแรงงานในพื้นที่เพิ่มขึ้น พร้อมเสนอแนวคิดตั้ง อาสาสมัครอุตสาหกรรม เพื่อช่วยสอดส่องดูแลปัญหาโรงงานในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากนั้นลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จังหวัดระยอง ติดตามความคืบหน้า โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเฟส 2 โดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมลงทุนกับบริษัท Gulf Development จำกัด มหาชน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านท่าเรือและก๊าซธรรมชาติ รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจ EEC และสร้างงานให้ประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน